จารย์โกเมศ คันธิกท่านผู้อำนวยการวิทยาลัยช่างศิลป์สุพรรณบุรี เผยแพร่แลกเปลี่ยนด้านศิลปวัฒนธรรมและสัมมนาเชิงปฏิบัติการมีของพระมหากษัตริย์สะท้อนให้เห็นถึงบทบาทของศิลปะร่วมงานศิลปะมาโดยตลอดไม่ว่าจะเป็นศิลปะดั้งเดิมหรือศิลปะร่วมผลงานที่ทรงคุณค่าและก็ได้แลกเปลี่ยนองค์ความรู้ทักษะและ
ศาสตราจารย์โกเมศ คันธิก ผู้อำนวยการวิทยาลัยช่างศิลป์สุพรรณบุรี
หนึ่ง อ่าขอเสียงตบมือดังๆกับพิธีเปิดด้วยครับผมขอขอบคุณท่าน
เราดัดกันหรือทำงานสร้างสรรค์หรือมาภูมิปัญญามามา เราต้องมารู้ใจตัวเอง รู้จิตของตัวเอง อี คิว วิทยาเรียบเรียงด้วย เอ็ม คิว ศิลปะสื่อผสมสถาปัตย์ออกแบบแฟชั่นดีไซน์แม้จะทำอาหาร